สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อองเภานะครับอีกแล้วนะครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาพบกับพี่น้องเกษตรกรนะฮะชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะที่ใช้สินค้าของนุชฟลายกับนาข้าวนะครับที่นี่เป็นนาข้าวเป็นนาปีนะครับอันนี้เป็นพันธุ์หอมมะลิ นะครับเกษตรกรอยู่ที่ อำเภอวารินชำราบนะครับใช้สินค้าของนุชฟลายแล้วประทับใจขณะนี้มายืนอยู่กับเราแล้วตรงนี้นะครับท่านประทับใจอะไรเดี๋ยวมาคุยกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายสมควรอุปมาครับ
ชื่ออะไรครับ
แล้วก็
อยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
อยู่บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองศรีไคอำเภอวารินชำราบ
ครับ ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
คุณลุงสมควร
ครับผม
ใช้สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ รู้จักได้ยังไงครับ
แต่ก่อนนะผมใช้ยี่ห้ออื่นของยี่ห้ออื่นใช้แล้วมันก็ไม่ได้ผลครับ
ครับผม
เขารับประกันว่าข้าวไม่ล้ม แต่มันก็ล้มเหมือนเดิม
ครับ
แต่ปีนี้ผมได้ทราบจาก
อุษาค่ะ
หัวหน้าอุตสาหครับว่า
คุณอุษา
ทางบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์จะมาที่อุบล
ครับ
ผมก็ได้ไปร่วมรับฟัง
ครับ
ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆครับ เพราะผมเคยผ่าน การใช้มาหลายยี่ห้อ แต่มันไม่ดี
ครับ
ผมก็คิดว่าเอามาลองดู
ครับ
ตอนแรกก็ไม่อยากลองเยอะครับ พอมาลองดูแล้วก็ ข้าวมันงามมันดีมาเพิ่มอีก
ตอนแรกนี่ซื้อชุดเล็กมาก่อน
ซื้อชุดเล็กมาก่อน
ใช่
คือทดลอง
ครับเอาครับชุดเล็กมาก่อนยังไม่เชื่อใจครับ
ยังไม่เชื่อใจ แต่ใช้แล้วมันดี
แต่ใช้แล้วเห็นว่ารากข้าวมัน
โอ
อ้อกดีครับ มันขาวมันงามผมเรามาถอนดูนี่รากข้าวมันจะเยอะครับเยอะแล้วก็แตกกอดีครับ
เยอะเลย ครับเลยไปซื้อชุดใหญ่มาเลย
แตกกอดีเลยซื้อชุดใหญ่มาเพิ่มอีก
ใช้ตัวไหนบ้างสูตรหนึ่งใช่ไหม
สูตรหนึ่งก็ใช้ครับ
จุดหนึ่ง
สูตรหนึ่งใช้อัตราเท่าไหร่
สูตรสอง สูตรหนึ่งรู้สึกว่าจะใช้อย่างประหยัดนะครับ
5 ซีซี
5 ซีซี 3 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับรู้สึกว่าจะใช้น้อยอยู่
แล้วผสมกับอะไรมั่งคลุก
ก็นี่
ตอน
ตัวนั้นไหม
ตัวนี้
นี้ก็ สมกับเคียร่าครับผม
ก็คือเคียร่าเนี่ยใช้มาตั้งแต่ตอนเล็กแล้วเคียร่าใส่เยอะไหมครับ
ครับครับ ก็ใส่เท่าๆกันนะครับ
เท่ากัน
5 ซีซี
เท่าเท่ากันครับ
แล้ว
ใส่ทดลอง
ตอนที่ฉีดพ่นนั้นข้าวสภาวะมันเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นข้าว มันไม่งามเลยครับ
ข้าวจะ
ไม่งาม
ครับไม่งาม
ตาย
เนื่องจากข้าวแปลงนี้ตอนแรกคนที่เขาปากดำเขาบอกว่า
ครับ
อย่าดำเลยดำแล้วมันก็ไม่ได้ทุนหรอกเนื่องจากว่ามันกล้าก็ตาย
โอ้ ฮะ
มาปากดำแล้วมันก็ไม่ขึ้นแต่ผมไป
ครับ
ได้นุชฟอร์ไลท์นี่ครับมาฉีด
ครับ
ข้าวตอนนี้คนที่เขาอยู่ข้างๆเขามาดูเขาบอกว่าเอ๊ะข้าวมันมาจากไหนครับว่า
มาจากไหนได้
ครับมาจากไหนครับบอกผม
คือจากสภาพที่บอกนั่นคือจะตายอยู่
จะตายอยู่แล้ว
จะตายอยู่แล้วครับผม
แล้ว แล้วฝนแรงด้วยใช่ไหมตรงนั้น
ฝนแรงด้วยครับตอนต้นปี
ฝนแรงนะก็ลองเอามาฉีด
ครับผม
ปรากฏว่าแต่กลับแต่กอดี
ครับแต่ก็ดีครับ
ใช้ตัวสี่เที่ยวนะตอนตัวหนึ่ง
สูตรหนึ่งก็ใช้เที่ยวเดียวครับ
เที่ยวเดียวเองเหรอ
สูตรสองก็ใช้เที่ยวเดียวครับผม
ใช่
นี่ใช้แค่อย่างละเที่ยว
อย่างละเที่ยวใช่
อย่างละเที่ยวครับผม
แล้วต้นมันเป็นไงแข็งไหมเนี่ย
ก็รู้สึกว่าแข็งแกร่งก็ยัง
แกว่งเลย
นี่นะ
ไงก็ไม่ล้มครับแข็งแกร่งครับ
ไม่ล้มข้าวไม่หล่นไม่ดีด
รวงน้ำหนักคิดว่าดีที่สุดแล้วครับ
น้ำหนักดีใช่ไหม
ครับครับดี
แล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยที่บอกว่าข้าวที่เคยทำเนี่ย มันจะล้มหมดใช่ไหม
แต่ก่อนมันสูงครับข้าวมันจะสูงขึ้นไป
ครับ
มันจะไม่ชะลอตัวต้นแข็งแรงอย่างนี้ครับมันจะสูงตามน้ำสูงตามสภาพดินฟ้าอากาศ
อ๋อ ครับ ครับ
แต่พอสูงไปแล้วครับเวลามันจะออกรวง
ครับ
มันก็ไปออกรวงตอนที่มันป้องเขาเรียกว่าป้องข้าวเนี่ยมันไปออกรวง
ล้ม
สุดๆ 4-5 ป้องมันถึงจะออกรวงมันก็รวงเล็กครับ
อ๋อรวงเล็กแล้วก็ล้ม
พอรวงเล็กแล้วก็ล้มครับผม
ผลผลิตก็ไม่ดีเสียหาย
ไม่ดีครับมันเสียหายครับผม
และเก็บเกี่ยวก็เสียหาย
เสียบเกี่ยวก็เสียหายครับผม
แต่มาตอนนี้นะครับต้นตั้งสวยและแข็งแรงอย่างนี้แล้วรวงนะครับเป็นไง
ครับก็รู้สึกว่าสภาพรวงนี่ ดีกว่าทุกปีครับที่ผ่านมาครับ
ดีกว่าทุกปี
ครับผม
โอ้จากที่ไม่ได้ไม่ว่ามาจากไม่ได้แล้วเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหมันเหลืองไปหมดอย่างนี้
ครับผมครับ ก็คนที่เขามาช่วยมาจ้างเขาปักดำเขาบอกว่าไม่อยากดำให้แล้วเขาบอกว่าดำแล้วเขาก็ไม่อยากได้ตังค์เขาว่า
ไม่อยากได้ตังค์
ครับดำแล้วมันก็จะไม่ได้ทุนเขาว่าคนที่ทำเขาว่า
แต่พอมาเจอนุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะมหัศจรรย์ไหม
ก็มหัศจรรย์จริงๆครับมันรู้สึกว่ากอแต่กอนี่ เยอะกว่าทุกปีครับแล้วก็
เดี๋ยวครับการแตกกอนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผมแต่กอดี้ที่สุดเลยครับ
โอ มันกี่ต้นแล้วเนี่ย
ครับแต่ก่อนมันจะแตก
ตก 20 ต้น
เป็นกอหนึ่งมันก็จะประมาณ
เนี่ย
4-5 รวงครับผม
อ๋อนะครับ
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะ เหยียบ20 รวงก็มีครับผม
เนี่ยนะ
ครับผม
ลองนับดูหน่อยไหม
นับดูครับประมาณ 15-16 รวงครับผม
เอาลองเลยครับ ลองนับสิคุณต้าลองมาช่วยนับสิ
นับ กอนี้ครับ นับดูครับ ผมว่ามันคงไม่ต่ำกว่า
นับ
15-16 รวงครับผม
เอานับเลยนะ 1
1 2
2 3
3 4 5 6
4 5 6 7
7
8
8
9
9
10
10
11
11
12
12 13
13 14
14 15 16
15 16 17
17 รวง
นะครับอันนี้17รวงนะครับ
ครับ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
แล้วรวงสวยไหมเนี่ยรวงสวยไหม
สวยครับสวยครับ
นี่ว่าแตกกอนะฮะมองไปนี่ครับเนี่ยหลายๆกอใกล้เคียงกันหมดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
ใกล้เคียงกันเลยเนาะ
ครับรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าจะประทับใจตรงที่ ข้าวมันไม่สูงแล้วก็ต้นแข็งแรงดีแต่กอดี
ครับ
ไม่ล้มไม่หล่น
ไม่ล้มส่วนมากแล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะต้านทานโรค
แล้วเมล็ดเต็มดีไหมฮะ
เต็มครับเมล็ดรู้สึกว่าจะเต็มทุกรวงเลยครับผมครับเต็มรวงทุกรวง
เต็มเนาะเต็มรวงเนาะอันนี้ล่ะลองดูดิฮะ
ครับเต็มทุกรวงเลยครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ขอหักเลยไหม
นางงอคอหัก
หน้างอคอหักมันประตูไม่กอง สวยใสใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เปรียบเทียบนะครับเกษตรกรที่ใช้สินค้านุชฟอร์ไลฟ์กับไม่ใช้
ครับผม ครับ ไม่ตัวนี้ไม่ใช้เลยครับ
ตัวนี้ไม่ใช้นะครับตัวนี้ไม่ใช้
อันนี้ไม่ใช้เลยนะ
ครับไม่
นะครับ
เป็นไงครับลุงรวงเล็กไหม
ใช้เลยครับ เล็กครับรวงเล็กแล้วก็แตกการแตกกอก็ไม่ดีครับ
ไม่ดี
เกษตรกรไม่ดีนะครับอันนี้เราดูกอที่เขาใหญ่ๆหน่อยสินั่นแหละอ่ะ
ครับผม ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
นี่ครับ ใหญ่ที่สุดแล้วครับนะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ
ใหญ่นะใหญ่นะ เอาลองนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13
13 รวง
13 13 รวงแต่รวงเล็ก
13 ใหญ่
รวงเล็ก
รวง
นิดเดียว
นะครับ
เล็ก
ครับ
รวงเล็กครับ
นะครับ เมื่อกี้ของเราเท่าไหร่ 17ใช้แล้วลุงจะบอกต่อพี่น้องเกษตรกรยังไงครับ
17 ครับก็อยากบอกว่าพี่น้องทุกคนก็เป็นเกษตรกรครับทำนาทุกปีผลผลิตพี่น้องก็ได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับถ้าพี่น้องได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์รับรองว่าพี่น้องชาวนาทุกคน ได้มีความภาคภูมิใจว่าข้าวของเราดีครับข้าวของเราเต่งตึงแล้วก็มีรวงที่ ดีแล้วก็ต้นแข็งแรงผมคิดว่าไม่ล้มนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับถ้าล้มแล้วมันจะไม่ได้ผลผลิตครับไม่ผมนี่ภาคภูมิใจที่สุดคือข้าวงามครับผม
ข้าวงามต้นแข็ง
ครับต้นแข็งแรงครับ
รวงสวย
รวงสวยครับผม
นะครับนี่ก็เป็นคำพูดนะจากปากจากใจจริงๆของลุงสมควร
ครับ ครับผม
นะครับที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นคำยืนยันคุณลุงจำเบอร์ได้ไหมฮะบอกหน่อยได้ไหมครับ
มีครับผม เบอร์โทรศัพท์ของผมครับ 0819675331 ครับอยากให้พี่น้องทั่วประเทศได้ใช้โทรมาแล้วก็มาถามครับว่าเป็นยังไงข้าวผมจะบอกพี่น้องได้เลยว่าข้าวผมปีนี้ดีกว่าทุกปีครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นคำพูดครับจากปากจากใจคำยืนยันจากเกษตรกรที่ใช้แล้วประทับใจนะครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงสมควรนะครับคุณอุษา
ครับผม
เจริญสุขนะครับซึ่งเป็นผู้นำที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็คุณ รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งดูแลส่วนตรงนี้อยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม